สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับมีลูกค้าเข้ามาสั่ง ของที่ร้านนะครับ เป็น เครื่อง ZT 110นะครับ บวกหาง NC พัด X ของคูโบต้านะครับ นี้มาส่ง ของอยู่ที่ บ้านนาสะเมงนะครับ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับตอนนี้ลูกค้ากำลัง ลองหางนะครับ ให้ลูกค้าลองเองเลยนะครับ ลูกค้าก็จะเอา ยางล้อหน้าเทไว้นะครับพร้อมกระทะ นะครับ ล้อหน้าเทพร้อมกระทะนะครับ แล้วก็ ชุดค่าแล้วก็ ชุด โครงผานนะครับ ตาดอกบัวนะครับแล้วก็ใบผานใบขี้เมาที่นี่นะครับ นี่ลูกค้านะครับลองเครื่องอยู่นะครับ
เปลี่ยนเอาคนใหม่ก็ได้
อ๋อนี่เปิดไฟบ่
ครับ
ไปตามตั้งหน้าบ่
เปิดไฟครับ ครับ เป็นเครื่อง ZT นะครับ ZT ตัวใหม่นะครับ ZT 100พัดนะครับ
เอาพี่เด้อ
NC ของคูโบต้านะครับ
ขยับเลยอยู่เด้อ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0811206955 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0944699224 นะครับ ขอบคุณครับ